คุณเนวินชิดชอบพบกับคุณทักษิณชินวัตร ทำไมการพบกันของบุคคลสองคนนี้มันสำคัญอย่างไรหรือในทางการเมือง สำคัญสิครับ เพราะว่าทั้งสองท่านนี้ ถือได้ว่าเป็น playmaker คนสำคัญของการเมืองของประเทศไทย เวลาสองคนนี้แค่คนเดียวขยับ การเมืองก็ยังสะเทือน ถูกไหมครับ คุณทักษิณขยับ การเมืองก็สะเทือน คุณเนวินขยับ การเมืองก็สะเทือน แล้วสองคนนี้ขยับมาเจอกัน มันก็ยิ่ง double สะเทือน มันต้องมีอะไรสะเทือนถึงการเมืองอย่างแน่นอน มันจะเปลี่ยนการเมืองไปในจุดที่เรา เห็นหรือมันจะเปลี่ยนการเมืองไปจากจุดที่มันควรจะเป็น ด้วยข้อตกลงลับๆของทั้งสองฝ่าย ได้หรือไม่และเป็นข้อตกลงชนิดไหนกัน ทำไมลุงป้อม ไม่สบายใจ ลุงป้อมต้องเอาเท้าก่ายหน้าผากนอนหรือเปล่า หรืออย่างไรกันแน่ นะฮะ สถานะของลุงป้อมเองตอนนี้ ก็ต้องถือว่าอยู่ในพรรคฝ่ายค้าน พรรคพลังประชารัฐ เท้าความนิดเดียว สถานะของพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ ถูกเขี่ยออกจากพรรคร่วมรัฐบาล ใช้คำว่าถูกเขี่ยนะครับ เพราะว่า แรกทีเดียวมีการแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลคุณแพทองธารร่วมกันเนี่ย มีคุณสันติพร้อมพัฒน์ ถูกส่งไปในนามของพรรคพลังประชารัฐไปร่วมในการแถลงข่าวจัดตั้ง รัฐบาลร่วมกันและตกลงยินยอมให้คุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรี แต่แล้วในเวลาต่อมา ก็ปรากฏว่า ไม่มีการนำเสนอ รายชื่อครม.จากพรรคพลังประชารัฐ แต่กลายเป็นว่าเป็นกลุ่มของผู้กองธรรมนัสซึ่งอยู่ในพรรคพลังประชารัฐ ถูกส่งเข้าไปร่วมรายชื่อครม.แล้วได้รัฐมนตรีมา3โควต้าด้วยกัน นั่นก็คือรัฐมนตรีว่าการเกษตร รัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตร นั่นคือ3ตำแหน่งที่ร่วมรัฐบาล กลายเป็นมุ้ง ที่อยู่ของพรรคพลังประชารัฐ มุ้งของผู้กอง ไปร่วมกับรัฐบาล ของนายกแพทองธาร มุ้งของผู้กองนะฮะเฉพาะมุ้งของผู้กองแม้จะอยู่ในพรรคพลังประชารัฐแต่พรรคพลังประชารัฐปรากฏว่าถูกเขี่ยออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้สถานะของพรรค ก็คือเป็นพรรคฝ่ายค้าน และท่านผู้ชมจำเรื่องนี้เอาไว้นะฮะ ว่าสถานะตอนนี้ของพรรคพลังประชารัฐก็คือถูกเขี่ยออกจากการร่วมรัฐบาลแล้วถูกเขี่ยโดยมีนัยยะแห่งความไม่พอใจ โดยมีนัยยะแห่ง การที่ไม่อยากจะร่วมทำงานกับลุงป้อม ถ้าจำได้ก็คือคนบ้านในป่า มันวุ่นวายก็เพราะคนบ้านในป่า ตรงนี้แหละ มันจึงเป็นเหตุ ที่ทำให้ว่าทำไมล่ะเมื่อคุณเนวินพบกับคุณทักษิณและลุงป้อมถึงนอนไม่หลับ เอาละ เรามาดูในประเด็นแรกกันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับผมจะไล่ไปทีละประเด็นทีละประเด็นนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ประเด็นที่1การพบกันครั้งนี้ของสองผู้ยิ่งใหญ่ผู้ซึ่งอยู่เบื้องหลังม่านทางการเมืองหลังฉากทางการเมือง แต่แม้จะอยู่หลังม่าน แม้จะอยู่หลังฉากแต่ก็เป็นผู้ control พรรค ทั้งพรรคองคาพยพทั้งพรรค คุณทักษิณชินวัตรเป็นผู้ control พรรคเพื่อไทย คุณเนวินชิดชอบเป็นผู้ control พรรคภูมิใจไทย คงไม่ต้องมาปฏิเสธกัน ว่าทั้งสองท่านนี้ control สองพรรคนี้ และสองพรรคนี้เขาร่วมรัฐบาลกันอยู่ จำนวนเสียง ของสองพรรคนี้อยู่ในสถานะลำดับที่1และลำดับที่2ลำดับที่1พรรคเพื่อไทย140โดยกลมๆ พรรคภูมิใจไทย70นี่ก็คือพรรคลำดับที่1กับพรรคลำดับที่2การขยับขับเคลื่อนใดๆของสองพรรคนี้รวมกันแล้ว210อาจจะบวกบวก210บวกบวกเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ ถ้าสองพรรคนี้จับมือกันแน่นมีข้อตกลงกันอย่างชนิดที่เรียกได้ว่าไปไหนไปด้วยกันเลือดสุพรรณไปด้วยกันเลือดบุรีรัมย์ไปด้วยกันเลือดเชียงใหม่ไปด้วยกันอันนี้ก็ไม่มีใครที่จะ ทำให้คะแนนเสียงมีปัญหา200กว่าเสียง210เสียงนี้ได้นะครับ ดังนั้น การเข้ามาเจอกันของคุณเนวินและคุณทักษิณ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีวี่แววว่าจะได้มีการ เข้ามาเจอในลักษณะที่มาตกลงกันแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นข้อตกลงหรือต้องมาตกลงอะไรกันสักอย่างหนึ่งเป็นการดีลที่เรียกว่าดีล DEAL แต่ก็คือมันก็คือข้อตกลง แต่เป็นข้อตกลงที่ไม่อาจจะ แพร่งพรายให้คนอื่นได้รู้จึงเรียกว่าเป็นข้อตกลงลับ เราตกลงกันอย่างนี้ได้ไหมครับท่านผู้ชม ว่าเรียกว่านี่คือข้อตกลงลับ ทำไมถึงเป็นข้อตกลงลับ ข้อตกลงลับก็เพราะว่าข้อตกลงของ สองพรรคใหญ่ๆในการขับเคลื่อนทางการเมืองเขาย่อมไม่ต้องการที่จะให้ฝั่งตรงข้าม ได้รับรู้ใครแพร่งพรายออกไปเนี่ยยุ่งแน่จะทำให้วัตถุประสงค์ในการจับมือกันหรือมาทำข้อตกลงนี้มันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ ฉะนั้นข้อตกลงนี้จึงควรจะต้องเป็นข้อตกลงลับเป็นดีลลับที่ต้องทำกัน แล้วดีลลับระหว่างคุณทักษิณกับคุณเนวินถ้าเจอกัน บนข้อสมมติฐานที่ว่า ต้องไม่ใช่ข้อตกลง ที่เป็นในแค่ระดับปฏิบัติการ ต้องไม่ใช่ระดับข้อตกลงในเชิง operation มันควรเป็นข้อตกลงในเชิงโครงสร้าง คำว่าข้อตกลงในเชิงโครงสร้างก็คือข้อตกลงขนาดใหญ่ เหมือนกับดีล ที่เขา บอกและคนไทยทั้งหมด <laughs> คนไทยก็เชื่อ ว่ามีการดีลหรือมีข้อตกลงลับ ระหว่าง กลุ่มอำนาจ อนุรักษ์นิยมเก่า กับคุณทักษิณ ที่ว่า คุณทักษิณสามารถเดินทางกลับมาประเทศไทยได้ แล้วก็ ต้องมาทำ อันใดกิจการใดเพื่อที่จะตอบสนองในทางการเมืองต่อกลุ่มอนุรักษ์นิยมอำนาจเก่านั้นก็เป็นดีล ซึ่งเรื่องนั้นมันก็ต้องมีลักษณะที่เป็นข้อตกลงในเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่ข้อตกลงแค่แบบระดับ operation ในระดับปฏิบัติการใช่ไหมครับ ข้อตกลงโครงสร้างคือยังไงอ้าวคุณทักษิณเดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วจะยังไงจะมีการเสนอเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะต้องมาดำเนินกิจกรรมในทางการเมือง ในการนำพาประเทศเข้าสู่ความเป็น ประชาธิปไตยในรูปแบบของอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ที่มิใช่ในรูปแบบที่พรรคส้มคือพรรคก้าวไกลในขณะนั้นกำลังรณรงค์หรือมีทิศทางหรือมีแนวทางหรือมีแนวความคิดหรือมีอุดมการณ์ ที่จะนำประเทศไทยไปเป็น แนวการปกครองอย่างอื่นหรือไม่ ฉะนั้นนี่คือภาระหน้าที่ของคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยใช่หรือไม่ จึงบอกว่า เนี่ย ก็ ทำให้พรรคเพื่อไทยต้องกลายเป็น สำนวนที่เรียกว่าเอาแดงมาสู้ส้ม ใช่หรือไม่นะครับ นี่แหละครับ แต่คนน่ะเชื่อว่ามีดีล นั่นคือดีลในเชิงโครงสร้าง กลับมาตรงนี้ ตรงเรื่องที่ว่าคุณเนวินพบกับคุณทักษิณ ถ้าจะมีดีลกันมีข้อตกลงลับใดๆมีข้อตกลงกันใดๆก็ต้องเป็นข้อตกลงในลักษณะโครงสร้าง ไม่ใช่แค่บอกว่าเฮ้ย จะมา ทำเรื่องงบประมาณปี68หรือจะ เอา ตำแหน่งไหนในกระทรวงไหนเจรจาแบ่งโควต้ากระทรวงกัน ไม่น่าจะใช่แค่นี้ ต้องเป็นระดับโครงสร้าง ถ้าบอกเป็นระดับโครงสร้างตอนนี้ในเรื่องของโครงสร้าง มีอยู่เรื่องเดียว ที่พรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยทำได้ และใหญ่ที่สุด ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่ใหญ่กว่านี้ได้อีกแล้ว ไม่สามารถที่จะปรับปรุงหรือแก้ไขหรือมีข้อตกลงใดๆที่ใหญ่กว่าเรื่องนี้อีกแล้วนั่นคือเรื่องอะไรครับ นั่นคือเรื่องของนายกรัฐมนตรี เป็นเรื่องของตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มันจึงมีการมองกัน แล้วตั้งข้อสมมติฐานเป็นทฤษฎีว่า อันนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณแพทองธาร จึงเป็นที่มา ของคำถามที่ได้ถามคุณอนุทินเมื่อวาน ซึ่งคุณอนุทินก็ได้ตอบเฉยๆไปทางอื่น เป็นคำถามที่บอกว่า เป็นเรื่องข้อตกลงเรื่องนายกคนละครึ่งใช่หรือไม่ คำถามนี้ไม่ได้คำถามลอยๆนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เป็นคำถามที่มาจากการ กรองแล้ว ด้วยข้อสมมติฐานและเหตุผล และจิ๊กซอว์ ที่เห็นกันมาโดยลำดับ ว่านี่ต้องเป็นเรื่องโครงสร้างขนาดใหญ่แบบนั้น นั่นก็คือ เรื่องของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจึงถูกมองว่านายกคนละครึ่ง และนายกคนละครึ่งก็หมายความว่าเป็นเรื่องของการมอบตำแหน่งหรือสัญญาว่าจะมอบตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีให้แก่คุณอนุทิน ใช่หรือไม่ เพราะคุณอนุทิน ก็เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย และก็มีบัญชีรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในการหาเสียงเลือกตั้งปี 66 คนจะเป็นนายกได้ต้องอยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองเสนอมาซึ่งคุณอนุทินอยู่ในบัญชีนั้น และวงเล็บโปรดอย่าลืม ว่ามีคนอีกบัญชีหนึ่งอยู่ในบัญชีรายชื่อนายก ก็รอคอยอยู่เหมือนกันนะครับชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่ก็อยู่ในบัญชีรายชื่อของคนจะสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบการเลือกตั้ง2566นี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันถูกไหมครับ ดังนั้น ถ้ามองว่านี่ก็คือเป็นเรื่องของการสัญญา เกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ที่อาจจะเป็นเรื่องว่าเป็นข้อตกลง มอบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือสัญญาว่าจะมอบ มันก็ต้องมีเงื่อนไข มันถึงต้องมาตกลงกัน ว่าโอเคไหม ถ้า จะได้ จะต้องมีเงื่อนไขอย่างไร แม้นว่า แม้ว่ามีทฤษฎีที่จะ เป็นข้อสมมติฐานที่จะคัดค้าน เรื่องนี้ว่ายากมาก ที่คุณทักษิณเนี่ย ในฐานะ เป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทย แล้วได้คะแนนเสียงเนี่ย140ตอนนี้ เป็นเบอร์หนึ่งของพรรครัฐบาล แม้จะเป็นเบอร์2ในการเลือกตั้งแพ้พรรคก้าวไกลก็ตาม แต่คือเป็นเบอร์หนึ่งของพรรครัฐบาล เสียงเนี่ยมากที่สุด140และ140นะฮะยากมาก เป็นการยากที่คุณทักษิณเนี่ยจะยอมยกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้หลุดออกมือจากพรรคเพื่อไทย ไปให้แก่คุณอนุทินหรือไปให้กับพรรคอื่นด้วยเหตุผลหลายประการนะครับ นี่คือข้อสมมติฐานที่ว่ายากมากที่คุณทักษิณจะยกตำแหน่งนายกให้กับคนอื่น หนึ่ง เพราะว่าพรรคเพื่อไทยมีเสียงตั้ง140เสียงในหมู่พรรคร่วมรัฐบาลคือเป็นพรรคอันดับหนึ่ง ภูมิใจไทยมีแค่ครึ่งเดียว คือ70ภูมิใจไทยมีเสียงแค่ครึ่งเดียวนะของเพื่อไทย ฉะนั้น จะให้นายกไปเหรอ ข้อ2บุคลิกส่วนตัว ของคุณทักษิณชินวัตรทุกคนยืนยันหมดคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายคนเคยทำงานร่วม ยืนยันว่าด้วยบุคลิกของคุณทักษิณเนี่ยไม่มีทางจะยกตำแหน่งรัฐมนตรีให้กับนายกรัฐมนตรีให้กับคนนอกครอบครัวเด็ดขาด เคยมีประสบการณ์มาแล้ว แล้วก็ผิดหวังมาแล้ว แล้วเชื่อว่าคุณทักษิณไม่อยากจะให้คนนอกครอบครัวเป็นนายกรัฐมนตรี นับตั้งแต่คุณสมัครสุนทรเวชเป็นต้นมา หนนั้นเกิดแก๊งออฟโฟร์ แล้วก็เกิดปรากฏการณ์หลายหลายอย่าง ที่จนกระทั่งมีผลส่วนหนึ่งคิดว่ามีผลทำให้คุณทักษิณเนี่ยต้องเดินทาง หลบคดีออกไปอยู่ต่างประเทศนานถึง17ปี ก็เพราะว่านายกรัฐมนตรีสืบเนื่องจากคุณสมัครสุนทรเวชนั่นแหละ ถ้าจะมองนะว่าเป็นเหตุก็มองได้ ดังนั้นเนี่ยนับตั้งแต่คุณสมัครเป็นต้นมา จึงได้เห็นว่าในการเลือกตั้งคราใดก็ต้องให้คนที่ใกล้ชิดครอบครัวที่สุดเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ หรือแม้กระทั่งให้น้องสาวก็คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี และถัดมาก็เป็นคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาแม้จะอยู่นอกครอบครัวแต่ก็เชื่อได้ว่าคุณเศรษฐามีความใกล้ชิดและผูกพันและเพียงพอที่จะสามารถบอกกล่าวให้ไปในทิศทางใดตามที่คุณทักษิณต้องการก็ได้ จึงได้ยอมเป็นคุณเศรษฐา และเมื่อคุณเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งไปวันที่14สิงหาคมนั้นเล่า พอพ้นตำแหน่งแรกทีเดียวบอกว่าจะให้คุณชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรี แต่เพียงข้ามคืนเท่านั้นเอง ในคืนวันที่ 14 สิงหาคมยังบอกว่าชื่อเป็นคุณชัยเกษมนิติสิริอยู่จำได้ใช่ไหมครับ แต่พอเช้าวันที่ 15 พรรคเพื่อไทยในพรรคมีการเคลื่อนไหวเสนอเปลี่ยนไม่เอาคุณชัยเกษมขอเปลี่ยนเป็นคุณแพทองธาร เป็นนายกรัฐมนตรี และพอชื่อคุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ ก็ปรากฏว่า ในภายหลังก็ได้ทราบ ตอนที่คุณแพทองธาร ให้สัมภาษณ์หลังจากโปรดเกล้ารับตำแหน่งแล้วคุณแพทองธารบอกว่าไงครับ คุณแพทองธาร รวมถึงคุณทักษิณ ได้ให้ข้อมูลว่าที่คุณแพทองธารได้เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นต้องตกลงกันแทบตาย ระหว่างคุณทักษิณ กับคุณหญิงอ้อ ผู้ซึ่งเป็น คุณแม่คุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร คุณหญิงพจมานไม่โอเค ไม่ยอมให้เป็น ซึ่งคุณหญิงพจมานก็ต้องมีเหตุผล ในการที่จะไม่ให้เป็น ซึ่งในอันที่จริง จะบอกว่า คุณหญิงอ้อคุณหญิงแพทองธารจะบอกนะครับท่านผู้ชมว่า เป็นบุคคลที่ อยู่เบื้องหลัง ในการตัดสินใจสำคัญสำคัญในทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าไม่อยากจะเอ่ยอ้างไม่อยากจะอวดอ้างแต่ก็คือตัวจริงคนหนึ่ง คุณทักษิณไม่อยู่ในประเทศกี่ปีแล้วครับ ใครเป็นผู้ที่ช่วยดูแลอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยในประเทศไทยถ้าไม่ใช่คุณหญิงอ้อ ดังนั้นเนี่ยรู้ ว่าการเมืองเนี่ยโหดร้ายไหม อาจจะโหดร้าย ถ้าคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกคุณหญิงอ้อโอเค เพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็ถือว่าเป็นน้องของสามี ไม่ใช่สายเลือดของคุณหญิงอ้อ แต่ถ้าเป็นคุณแพทองธาร มันจึงเกิดประเด็นว่าคุณหญิงอ้อเนี่ย ไม่โอเค ข่าวที่ทราบก็คือคุณหญิงอ้อนี่ไม่โอเคอย่างแรง จนกระทั่งคุณทักษิณต้อง ใช้วิธีให้คุณแพทองธารตัดสินใจเอาเอง และในเวลาต่อมาจากการให้สัมภาษณ์ต่างๆ ก็ บอกว่าคุณแพทองธารเป็นคนเดินไปบอกคุณแม่เอง ว่าเนี่ย ได้ใคร่ครวญพิจารณาแล้วตัดสินใจ เป็นนายกรัฐมนตรี คุณหญิงอ้อถึงได้ยอม อำนาจทางการเมืองนี่มันยิ่งใหญ่กว้างขวางมากรู้ไหม ทีนี้มันยิ่งใหญ่กว้างขวางแค่พยักหน้าแค่หลิวตาเนี่ยแค่ตกลงบางเรื่องเนี่ย มันสามารถที่จะไปขยายใหญ่โตเป็นประเด็นที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศ หรือเกิดโทษกับประเทศหรือเกิดเม็ดเงินเพิ่มเข้ามาหรือสร้างเม็ดเงินหรือจะเอาเงินเข้าตัวเองหรือจะไม่เอาเงินเข้าตัวเองเอาเงินให้ประชาชนอันนี้อำนาจมันมหาศาล ฉะนั้นเนี่ย เอาอำนาจไว้ไกลมือเดี๋ยวมันไปงอกเงยกลายเป็นเรื่องอื่นเป็นปัญหาไปฉะนั้นต้องอำนาจเนี่ยไว้ในใกล้มือไว้ใกล้ครอบครัว ดังนั้นเนี่ยจึงต้องให้อำนาจอยู่ในมือให้ใกล้ที่สุด ฉะนั้นเหตุผลข้อที่2ที่บอกว่าคุณทักษิณจะยกตำแหน่งนายกให้คุณอนุทินน่ะ เหรอ นะฮะ นี่ก็เป็นเหตุผลข้อที่2นะครับ เหตุผลข้อที่3นี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่คิดว่า บนทฤษฎีที่ว่าคุณทักษิณจะไม่ยอมยกตำแหน่งให้คุณอนุทินหรือคนอื่น นั่นก็คือ เรื่องการนำตัวน้องสาว คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกปู กลับบ้าน กลับประเทศ เรื่องนี้ก็น่าเชื่อว่า เป็นเรื่องหนึ่งที่ยังค้างคาใจของคุณทักษิณ ตัวเอง เล่นการเมือง และก็ ถูกพิษการเมือง ต้องไปอยู่ต่างประเทศ 17 ปี อันนี้ก็คิดว่าเป็นความเจ็บช้ำ พอสมควรนะ ก็ยากเกินกว่าที่เราจะเข้าใจแหละ ว่าถ้าต้องลี้ภัย ไปอยู่ต่างประเทศถึง 17 ปีเนี่ย จะคิดยังไง จะบอบช้ำเจ็บช้ำแค่ไหน นะฮะ แต่ น้องสาวด้วย ก็ไม่สามารถอยู่ในประเทศไทยได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเนี่ยเป็นภารกิจที่3ข้อเหตุผลข้อที่3ที่ยังไม่สามารถจะนำตัวคุณยิ่งลักษณ์กลับประเทศไทยแล้วถ้ายกตำแหน่งนายกให้คุณอนุทิน เขาจะเปิดทาง เขาจะทำให้คุณแพทองธารคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยได้กลับบ้านหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ นี่คือ3ข้อสำคัญ3เหตุผล3ทฤษฎีสำคัญที่ เชื่อกันว่า มันจะ ยากนะ ที่จะทำให้คุณทักษิณยกตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ไปให้กับคุณอนุทิน